สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องทางลาวบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็มีพี่น้องที่ว่าอาศัยอยู่ต่างประเทศนำเนาะทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็ทั้งลูกครึ่ง <laughs> มามื้อนี้เฮาพากันมาเฮ็ด ข้าวต้มหมูกินแซ่บๆนำกันเฮ็ดกินเองเห็นบ่ใส่หลายๆแต่ว่าข้าวน้อยคิดฮอดสมัยตอนเป็นนักเรียนเนาะกินข้าวต้มตอนเช้าคุมื้อคุมื้อ เอามาเริ่มเฮ็ดกันเลย อันนี้หนึ่งก็คือข่อยมาถั่วเขียวนะค้างคืนไว้เลย มาจนมันในแล้วแล้วก็เอามาล้างเกลี้ยงๆถ้าผู้ใดจะมาแบบว่ามีเวลาเนาะมาจัก2หรือ3ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าของข่อยนี่มาค้างคืนเลยเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลาตื่นเช้ามาก็ห่อโลดนะ หลังจากเราล้างเกลี้ยงแล้วเราก็ไปนึ่งประมาณ30นาทีไฟแห้งนั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นส่วนข้าวเหนียวที่ว่าข่อยแช่ค้างคืนคือกันมาค้างคืน <laughs> ข่อยจะหลงตลอดเพราะว่าข่อยเป็นคนสวรรค์เนาะสะหวันนะเขตข่อยจะเอิ้นว่ามาข้าว <laughs> หลังจากมาให้มันในแล้วแล้วก็ ล้างเกลี้ยงๆอีกเพื่อว่า เฮาจะเก็บข้าวต้มได้โดนใส่ช่องฟรีซมันก็บ่เหม็นสาบเพราะว่าเวลาเฮาล้างข้าวนะล้างจนน้ำใสไปเลย แล้วเราก็เสิร์ฟเอาแต่ข้าวนะใส่ชาม แล้วก็ใส่เกลือลงไปจัก2บ่วงน้อยเพื่อว่าให้รสชาติในข้าวให้ข้าวมันมีรสชาตินะเวลาเฮ็ดข้าวต้มนะ แล้วก็ข้างหม้อค้างเนาะใส่เตาแล้วก็เอาน้ำมันน่ะใส่จัก3บ่วงตักกินอันนี้คือเตรียมจะเจียวหัวหอมแดงแล้วก็ผักบั่วให้มันหอม ใส่หัวหอมแดงค่ะประมาณ 4-5 หัวอัน ค่อนข้างที่ว่ากลางๆหรือว่าใหญ่ก็ใส่ไปโลดนะแล้วก็ผักบั่วก็ใส่ไปโลดจัก 2-3 ต้น ผักบั่วนี่พี่น้องฝั่งไทยนี่คือเอิ้น ต้นหอมแต่ว่าทางอีสานเพิ่นก็เอิ้นผักบั่วคือกันเนาะ <laughs> คั่วจนมันหอมแบบนี้แล้วก็ปรุงหม้อลงแล้วก็ปะไว้ให้มันเย็น แล้วเราก็มาซอยส่วนซี้นซอยอย่าซอยตอนใหญ่หลายเพราะว่าเขาเฮ็ดข้าวต้มห่อน้อยเขาบ่ได้เฮ็ดข้าวต้มห่อใหญ่ส่วนว่าสูตรข้าวต้มห่อใหญ่อะมีแล้วเด้ออันลองซอกเบิ่งแชร์ไว้แล้วอันนี้คือเฮ็ดเป็นแบบว่า ข้าวต้มห่อน้อยง่ายในการกินและก็กินได้ตลอด <laughs> หมูนี่คือเอาหมูติดมันหลายหรือน้อยแล้วแต่ผู้มักหรือว่าเอาหมูสามชั้นก็ได้เด้อแต่ว่าข่อยเอาหมูที่ว่ามีชิ้นค่อนข้างหลายแหน่ <laughs> แล้วก็ใส่ปรุงรสชาติน้ำปลาแล้วก็น้ำ ผงคนอร์หมูแล้วก็น้ำตาล แล้วก็พริกใส่พริกไทยดำป่นหั่นหลายๆแหน่ให้มันหอมๆ รสชาติก็ปรุงเอาตามแต่เฮามักหั้นแหละเฮาสิมักแบบใดเฮาก็ใส่ไปโลด แล้วก็ใส่ผักบั่วหัวหอมที่เฮาเจียวหอมๆแล้วแล้วก็เกลือใส่ไปนำคนแล้วก็นวดให้มันเข้ากันอย่าลืมเด้อถ้าผู้ใดที่ว่ามักมันๆน่ะนะก็ใส่มันหลายๆอันนี้นี่คือสุกแล้วหรือว่าเพื่อความแน่ใจเนาะก็เอามือบิเบิ่งว่าเฮานึ่งไปแล้วบางเทื่อก็คนๆเฮ็ดหน่อยนะก็ประมาณ20นาทีจังซี้นะคันมันบิง่ายแบบซี้เฮาก็ปรุงหม้อได้เลย แล้วก็เอาไปถอกใส่ชามเนาะ อันน่ะเอาอันน่ะบ่วงอะนะนี่เน้นๆแบบซี้หรือว่าจะปั่นก็ได้จะตำก็ได้เด้อแล้วแต่เด้อแต่ว่าของข้อยน่ะเฮ็ดแบบซี้มันก็ละเอียดแล้วเพราะว่า ข้อยนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังในส่วนตัวข้อยนะข้อยมักกินแบบว่าจำพวกไส้ถั่วเหลืองนี่ข้อยบ่มักละเอียดบ่มักมุ่นอีหลีเดะข้อยมักยังเป็นแบบตอนมะคุมะคะ <laughs> แล้วก็ใส่เกลือหลังจากเราบิอันน่ะบี้ๆให้มันนั่นน่ะบี้ๆให้มันละเอียดแล้วนะแตกแล้วนะใส่เกลือใส่พริกไทยไปอีกให้มันหอม หรือว่าผู้ใดจะใส่น้ำตาลก็ใส่ไปนำเด้อหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็มาเสร็จใบตองเนาะใบตองนี่คืออันน่ะข้อยจีกแล้วล่ะเสร็จทั้งสองด้านทั้งอันน่ะให้มันเกลี้ยง ใบตองนี่อันจีกน้อยใหญ่แล้วแต่ผู้มักเด้อการห่อขนม บ่มีอันน่ะ บ่มี สูตรตายโต <laughs> พอแล้วแต่ว่าเรามีใบตอง เพราะใบตองบางแผ่นกับแผ่นน้อยแผ่นใหญ่หั้นนะ แล้วเราก็ตัดให้มันเป็นแบบสิให้สวยทางด้านอันลุ่มทางเทิง แล้วก็เอาไปค้างไฟแต่คันอยู่บ้านเราอากาศร้อนอะนะตากแดดมันก็ยุบแล้วมันอ่อนแล้วเพื่อว่าง่ายในการห่อบ่ให้ใบตองแตกเด้อแต่ข้อยอยู่ต่างประเทศน่ะอันอากาศมันบ่มีแดดก็เลยคือค้างไฟเอา ค้างพอให้แต่มันอ่อนมันยุบ อันนี้นี่คือตอกแช่น้ำเนาะอันน่ะ คือข้อยแช่น้ำให้มันอ่อนก่อนแล้วก็ถ้าผู้ใดบ่มีตอกก็ใส่เป็นเชือกก็ได้แต่ตอกข้อยก็เอาอันมาจีกก่อน หรือว่าใช้เชือกตัวนี้ก็ได้เด้อถ้าผู้ใดที่ว่าบ่มีตอกอยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วเราก็มาห่ออันน่ะแผ่นหนึ่งน่ะคือหงายท้องขึ้นแผ่นสองน่ะคือหงายแผ่นสีเขียวลงแผ่นหลังหั้นลงเห็นบ่ เขียวๆน่ะพอเวลาเราไปต้มข้าวต้มอะนะแผ่นสีเขียวนี่จะเฮ็ดให้ข้าวต้มเราน่ะเป็นสีเขียวงามอันนี้เคล็ดลับของมัน แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเฮ็ดบางๆบ่ต้องเฮ็ดหนาเพราะเราเฮ็ดกินเองเนาะบ่ต้องข้าวหลาย <laughs> แล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่ถั่วเหลือง ข้อยใส่ข้าวบ่ได้หลายแต่ว่าเวลาเราไปนึ่งนี่ข้าวมันอืดขึ้นมันหลายเดะอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเราก็ห่อก็ตามที่เราห่อน่ะเนาะเราเข้าใจห่อแบบใดก็ห่อแบบนั้นแหละอันนี้นี่คือสูตรที่แบบว่าข้อยเฮ็ดแบบง่ายๆแล้วก็ประหยัดใบตองเด้อแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันแบบว่าแน่นๆทุกส่วนเพื่อว่าบ่ให้น้ำมันเข้าเวลาเราไปต้มและการคัดตอกคือกันค่ะอันน่ะตามหลักแล้วต้องคัด3ส่วนแต่ว่าข้อยคัด2ก็ได้ <laughs> อันนี้คือเป็นข้าวต้มห่อน้อย พยายามการห่อหั้นบ่ให้มีทางมันแตกมันหยังหั้นนะ เพราะว่าย้านน้ำมันเข้า แล้วก็ห่อไปสิก็น้ำบ่เข้า เพราะว่าข้อยเฮ็ดคักแน่แล้ว ห่ออีกบาดหนึ่ง อย่าลืมเด้อ ใบตองสั้นลุ่มนั่น อันน่ะ หงายขึ้น ใบตองสั้นสองน่ะหงายแผ่นเขียวใส่ เพื่อว่าแผ่นเขียวน่ะจะเฮ็ดให้ข้าวน่ะสิอันหอม แล้วก็เป็นออกเขียวๆ แหน่เวลาเฮาต้มหั้นนะ แล้วก็ห่อนี่เห็นบ่ พับแบบซี้นะ พับสองรอบนี่ เพื่อว่ากันบ่ให้น้ำมันเข้านี่ พับแบบซี้ ข้อยก็ เว้าแท้ข้อยก็ <laughs> บ่ได้ชำนาญในการห่อปานใด โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง ก็คือเฮียนตามแม่หั้นแหละ มาพับแบบซี้ พับนั่นละสองส่วน แล้วก็เอาตอกขัด คิดฮอดสมัยตอนเป็นนักเรียนนะ ไปโรงเรียนนี่ต้องกินข้าวต้มตอนเช้าแบบซี้นะ อันน่ะ ฮองท้องเลือกกินข้าวตอนเช้า เพราะมันง่ายเนาะ คันห่อใหญ่มันก็กินช่วงยามตรุษจีนยามหยังหั้นนะ แต่ว่าคันยามธรรมดาแบบซี้ เพิ่นก็เฮ็ดห่อน้อยขาย แล้วเราก็เอาไปต้มเนาะ ของข้อยนี่มันเป็นห่อน้อย มันต้มแป๊บเดียวหนึ่ง ประมาณ 3 ชั่วโมง ไฟแฮงแล้วก็ต้มไป ถ้าว่าน้ำมันบก เฮาก็เติมน้ำใส่แหน่เด้อ หลังจาก 3 ชั่วโมง หรือว่าที่จริงแล้วข้าวต้มนี่นะ ต้มประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ได้ บ่มีปัญหา แต่ว่าข้อยต้มเอาแต่ 3 ชั่วโมงก็พอ เปลืองไฟอยู่ต่างประเทศเนาะ <laughs> แล้วก็เอาขึ้นได้เลย อันน่ะข้อยเฮ็ดค่อนข้างของข้อยนี่เฮ็ดอันน่ะหลายแหน่ เพอข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็เอาอันส่วนหนึ่งข้อยก็กิน ส่วนหนึ่งข้อยก็อันน่ะเอาเข้าแช่ช่องฟรีซ อยู่ได้หลายเดือน มากินก็ยังหอมแซ่บ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันน่ะล้างข้าวดีๆ ล้างถั่วเขียวดีๆ มันเก็บได้โดนได้หลายเดือนได้ แซ่บหอม ทาดา เห็นบ่ เฮ็ดขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือว่าจะเฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดใส่บุญใส่เฮือนอิหยังก็ได้นะ แซ่บ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ต้องอันนั้นเนาะ ใส่ข้าวหลายก็คืออันน่ะเน้นถั่วเน้นซี้น <laughs> แต่ก็แล้วแต่ดอก มาเด้อ มากินนำกัน ลองเฮ็ดเด้อ มา มา มากินนำกัน บ๊ายบาย.